นะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Broforce แล้วนี้เราอยู่กับช่องPOng
ใจเกเร
v.0 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียบรรยากาศ
ไม่ได้ แล้วก็อยู่ชั้น
ไปเริ่มคลิปกันเลย วันนี้เราก็ได้เล่นไปสักพักแล้วนะ ก็สนุกดี
ตอนแรกมันง่ายนะ เฮ้ยลงด้วย
เย้ ทิ้งฉันไว้ในกลางใจเด้อง่ายเนาะง่ายง่ายง่าย
กลางใจเธอ ง่ายมาก จุ่มจุ่มพี่บอกระวังด้วยไอ้พวก
มา
ถึงพวกนี้เหมือน
ตามมาตามมา
ฉันอยู่ในกลางใจเธอ
ระวังระเบิดระวังระเบิด อ้าวรอดมาได้อย่างวุดวิด ได้ไงวะเฮ้ย อ๋อไงครับเราเจอแล้ว
ไปช่วยหนูหน่อยไปช่วยหนูหน่อย
เราชุบให้อ่ะ ตาเอ๋ อุ้ย
เย
ผมโด้นอะไรอ่ะอ๋อ What the ปุ่ง ชุบหน่อยชุบหน่อยใกล้เลย
เย้ เย้ เย้
เขาชอบอ่ะ nice โต มีคนขอ GTA มานะเดี๋ยวคลิปหน้าจะได้เล่น
ฟัง
GTA นะ GTA ผมเล่นคลิปหน้าครับ
ไปเลย
อู้ขับรถเข้ามาอย่างนี้เลยระวังระวังระวังอู้นั่นไงก่อระเบิดชัดๆตื่นไล่แล้วไล่แล้ว หันคนหันคนหน่อยละกันอุ้ยโอ้ย ตัวนี้น่ากลัวมากครับยิงรัวได้เยอะมากท่านผู้ชม
Bangsat kau.
ไปแล้ว
เสร็จแล้วตาหนึ่ง
ด่านสองด่านสามโอเคไปแล้วด่าน
อ้าวเนี่ย ครั้งนี้เล่นสัก3ด่านเนาะแล้วกัน
ห้าด่าน
เล่นคนเดียว ตอนนี้จะเป็นลังโจรครับ
แล้วจะขึ้นยังไง
โนเนียมาก ชิบหายแล้วขึ้นยังไงนะ โนเนีย เฮ้ยดันระเบิดลงไปอย่ายิงอย่ายิง เฮียตู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บูมสะพานพัง โหบันไดอะไรมันยาวขนาดนี้มันอะ เฮ้ย
ว้า ว้า
ว้าวว้าว
เพื่อใจเกเร
ใจเกเรมิตรภาพก่อตัวในใจของฉัน โอ้ย กูยังไม่ได้เล่นเลยครับ
เย้ เย้คือได้
ระวังระวัง
ปิดเลยเราได้เราจาก รังผึ้งอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ แน่นอน
เป็นไงเป็นไงผู้ใช้สแตม
โอ้นี่เร็ว
ผมก็กลายเป็นรังผึ้งนะผมจะลองดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มานี่
ตกใครวะเนี่ย
ตบมือเอง
โอ้โห
เฮ้ยเราจะไปอีกฝั่ง
เมื่อกี้เห็นคนฆ่าตัวตายปะ
<laughs> Yeah, boy.
ยิง
ซูเปอร์แม
ไม่รอด
น
สวยนั่นแหละ ตัวตึงตัวตึง เออสวย สวยเย็ดแค่คมจัด สวย พักทับหัวตัวเองกูขำเลยอ่ะ อ้าวเหี้ย อู้
สำหรับไปครับ
กัปตันอเมริกา
กัน
เฮ้ย บักนี่ว่ะอู้ดิชิต
บัก What the fuck
นี่มันปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วถ้าเป็นหนูหนูวิ่งแล้วก็ยิงแล้วก็
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
ฆ่าแล้วก็ไป save แล้วก็กระโดด ถ้าเป็นหนูวิ่งตรงแล้วก็ฆ่าแล้วก็กระโดดไปแล้วก็
โอ้ดูตัวละครที่เราฆ่าไปสิ
ป้าพาตัว
โอ้ถล่มแม่งเลย
จะว้าใหม่ตัวสักลูก
ระวังระวังระวัง เบา
เฮ้ยพี่บองจะ
นี่ไงฆ่าตัวตายว่าหายตัว
ให้ดู
หายตัว ชุบไอหน่อยชุบไอหน่อยไอไม่อยากอยู่ในนรก ดึงไอหน่อยไอไม่อยากเป็นวิญญาณ ไอยูเออเห็นไอมันน่ะเดี๋ยวไอตาย เออสวยสวยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปากกัวปากกัว
ปากกัวดื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป เพื่ออะไรอ้าว
โอเคขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปก่อนนะ
แป๊บ
อู้ดูมันดิ นี่มันเหล่าประชากรโลกเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะ โอ้ดูตู้ถอยดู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  อยากกินไก่เด้อเด้อ ระวังระวัง
เย้
ไอ้ตุ้ยแม่งยิงตลอดเลย เฮ้ยเฮียเฮียอะไรน่ะ โอเคกูรอด เอาเฮียพากูขึ้นสวรรค์อีกโอ้ ดีนะช่วงแจกฉาก cutscene
2,000 years later.
สี่
เรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับ แล้วมันออกมาเยอะจังวะ มันยังไม่หมดอีกเหรอ
มาดิ
มาแล้วมาแล้วใจเย็น
สามารถเหยียบได้ด้วย
มันมาแล้ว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 
เว้ย
ข้าคือผู้รอดชีวิต อุ้ย
อายาอายา
เกือบเกือบ
โอ้ไม่มีที่ save เลย ยังไงพี่บอกก็ต้องผ่านไปหาหนู
เรียบร้อยครับหมดง่ายง่ายแก้ปัญหา ชากรล้นโลก
เฮ้ยอันนี้ตัวชอบเลย
โอ้ยเหี้ยบอก ฉันผิดไป
อ้าวไม่ใช่
เฮ้ยช่วยพี่หน่อยดิ เฮ้ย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  เฮ้ย เขารู้หรือเปล่า
อืมจืดจืดจืด
ตู้ ฮัลโหล อ้าว
แค่ง่ายแค่นี้ง่ายแค่นี้
เฮ้ยอันนี้ผมจะแกล้งเขาใช่ไหม เอ้าเฮีย
ไปไปไป
อ้าว มาคมอน ไปไปไปเอ้า What the hell
โอเคขึ้นมาได้
เฮ้ยแอนิเมชันท่าตายมันเฟี้ยวอ่ะ
พี่ป๋องอยู่ลงข้างล่างนะ
คอยดูนะผู้ชมคอยดูนะ เออ อันนี้ตายจริง ไม่ตื้อจ่ายว่าจะเอาตัวใหม่ใช่ไหม ได้ชุบกูเฉยเลย เฮ้ยมาขึ้นยานกันปะ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวเราพี่ก่อน ตัวนี้ใช่ไหมที่เองชอบ
ไม่
มาแล้วโดน เอาไอ้เหี้ยตุ้นไม่รอดได้ไงอ่ะตุ้นไม่รอด
เย้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เรียกอีกคนนึงมาให้มา ตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะชิบหายเลย เดี๋ยวตัวมา
เย้หนูตายอีกแล้ว เย้หนูตายอีกแล้ว
มันน่าดีใจตรงไหนวะ
ทำอะไรครับ
จะบินฮะ อ๋อนี่มันเดินช้าเนี่ยเพราะว่าขากระเพกไง
ใช่เพราะมันติดอยู่ที่ขา
ตายแล้วแม่ ใจเย็นสิเฮ้ย นั่นไง ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไปช่วยหนูหน่อย
ฮะ
ไปช่วยหนูหน่อย
มาแล้ว
ช่วยหน่อยก็บ้าแล้ว
ขอโทษนึกว่าเองเป็นแลมโบ้ยิงเลยยิงเลยตาเองละ
เน่
โอ้โหต้นผาแล้ว เฮ้ยระวังระวังตาย
สวินไล่เรา ไป
จะบินไล่เรา ตายซอตายซอ ตายให้มันรู้ไป
เอา
โอ้ยมึงก็ชุบกูก่อนก็ได้มึงจะมีอารมณ์สุนทรีมันเจาะดินเล่นอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ผมยัง เอาไอ้สัส ไม่บอกไม่ได้
กูขับ
เฮ้ยหมามันทำอะไรกัน ขอโทษ
หมามันแดกกัน
หมามันนอนดิ้นดิ้นงองอ มาเลยกับมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย้
โอ้ยมึงเกิดมาทำไมเคยถามตัวเองบ้างไหม ฮะ มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใคร เอาไอ้เชี่ย มาทำเหี้ยอะไรกัน
ก็มาทำเยี่ยเลย
บูมตาย
ไม่ไม่ทัน
โอ้ยจะไม่ทันเหรอ มาไงอะทีเนี้ย ขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ
กูว่าต้องกระโดด
เอ็งกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้นี่ก็ลงมาเดี๋ยวช่วย
นั่นไง
ลงมา กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ใจไม่ได้ใจ
กูไม่ได้จริงไงแบบ
มาที่อยู่อย่าไปได้นะแต่ว่าไม่บอกฟังทำไม
กูบ่ได้ตั้งใจกูก็ว่าอยู่บักฮาม
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
เจ้าดินไปเลย
ทางนี้ไปทางนี้
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ย
กูบ่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีแผนฆ่าอะไรเลยนะพูดจริง
กูไม่ตั้งใจ กูไม่ตั้งใจ
มึงขึ้นมาตอนไหนมึงไม่บอกกู แม่งอยู่ๆก็ระเบิดไอ้สัตว์ มาแล้วมาแล้ว
ยิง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  เอา
บาย
รีบไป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 
ไม่แต่มึงก็ตายแล้ว ตัวใหม่เอ้ยไอ้เหมือนจะเป็นบอสนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้วางแผนฆ่าพี่เหรอ เฮ้ย
ก็บ้าเลย
เนี่ย
จะทำไมเนี่ย จะทำไมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปดึงเองไงจะไปดึงเอง แล้วต้องเปลี่ยนชีวิต
เปียงชีวิต
เฮ้ยระวังระเบิดระวัง มันมาแล้ว
ผมมีตั้งฝาชีวิตบอกเลย
มาแล้วมาแล้วระวังระวัง ผมไม่โดนอีกแล้ว
เจาะด้านหลังให้
พูดตลอด ตัวอย่าเพิ่ง ขึ้นไปบนหัวไม่ได้ว่ะ
ใช่ไงไม่ได้
มึงไปไหน
มันไปไหนละ ไปฟังอยู่
ยังไง
โอเค
เอากูล่วงยังอยู่ยังอยู่
อ๋อมันยิ่งต่ำลงยิ่งเลือด น้อย
เฮ้ยมันทิ้งบอม
ยิ่งบอมบอกมันจะตายแล้ว ได้เวลาตายแล้ว
เย้สวยงาม มีเฮลิคอปเตอร์มารับใช่ไหมน่ะเออไม่ได้ต้องอยู่เดียว กูตายยังโดดเดียวเลยเอ้าผู้ใดออกเกมวะก็จบกันไปเพียงเท่านี้เนาะสนุกไหมสนุกกดไลค์ใช่กดแชร์อ๋อเย่อ๋อเย่ จบแล้วเออคลิปมีแค่นี้แหละ ไปครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย